เดี๋ยวเดี๋ยวเจมส์เจอกันตลาดแล้วเดี๋ยวไปเลย
ใจมา
เพราะว่ามีซ้อมต่อ
เจ
ใครจับ
คิดถึงนะคิดถึงนะ
ส่งจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บก่อน
คิดถึงนะ
จะไม่ว่าเลยสักคำ
กดครับ ครับได้เลยครับ
คิดถึงนะคะ
เจอกันที่คอนเสิร์ตครับ
ดูแลสุขภาพกันนะฮะฮะคอนเสิร์ต
ค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ซ้อมหนัก เจมส์ซ้อมหนักเหรอครับ
ก็ใช่ครับก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ดีครับ
เตรียมไปดูเลยแหละ
เพราะว่าดูแลตัวเองให้ดี
ตื่นเต้นเนาะของใหม่เนาะ
เดี๋ยวให้ของที่รถได้ไหมอะเจมส์ครับ ให้ของที่รถได้ไหม
ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ยังไม่ได้นะ
ไปก่อน
ได้ได้ได้
คิดถึงนะคะ
เก่งครับ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมากด้วยค่ะ คิดถึงกว่าค่ะ
คิดถึงที่สุดเลย
จับมือค่ะ
คิดถึงที่สุดเลยบ่า
เดี๋ยวผมต้องไปทางนู้นต่อเดี๋ยว
เขาไปอีก
ไปต่อก็ไม่รับ
เออใช่ก็ไปต่อ